ก่อนเกมวันนี้อิชิอิเปลี่ยนหมดส่งโชว์ฟอร์มทุกราย สิบเอ็ด ตัวจริงส่งผลยาวชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ปลายปีแน่นอนในขณะที่นิโคลัสมิเคลสันกราบหัวใจนายจริงๆถึงเจ็บแต่อยู่ยาวพร้อมขออิชิอิลงท้ายเกมส่วนทีมชาติลาวพูดถึงทีมชาติไทยมุมมองชัดเจนอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองส่วนบอลโลกครับอินโดนีเซียหนึ่งเดียวจากชาติอาเซียนยังหวังเข้ารอบต่อล่าสุดนายกสมาคมบอลอินโดโอนต่อไม่รอแล้วนะอยากไปบอลโลกให้ได้ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารนะครับของฟุตบอลในวันนี้กันเลยนะครับทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามแล้วครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ครับจะเป็นฟีฟ่าเดย์นัดสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะเรียก final นะครับในการชิงแชมป์อาเซียนปลายปีนี้นะครับและวันนี้ครับมาซาทาดะอิชิก็เปิดเผยแล้วนะครับว่าจะให้โอกาสนักเตะที่เรียกมาเนี่ยให้ครบทุกคนละครับในการลงสนามนะครับแน่นอนละครับจากการแถลงข่าวเนี่ยตอนนี้นะครับทางมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเปิดเผยแล้วนะครับบอกว่าถ้าเป็นไปได้ในเกมที่เราจะเล่นกับลาวเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องกดดันอยู่แล้วนะครับก็จะพยายามให้โอกาสนักเตะทุกคนลงไปเล่นนะครับเพื่อเป็นการลองทีมไปเลยสำหรับการชิงแชมป์อาเซียนส่วนนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยแน่นอนว่าตัวเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ขานะครับเราก็ขอเลือกยังไม่ส่งเขาลงสนามใน สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนี้นะแต่เอาจริงนะนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยน่าชื่นชมจริงผมว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันก็มีมาอยู่แล้วแหละนะครับพอลงซ้อมเนี่ยมันก็ตึงไงนะฮะเนื่องจากการเดินทางเอ่ยนะครับการปรับตัวเอ่ยนะครับคือบางครั้งก็ไม่เป็นแต่ว่าพอดีเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมันมาเกิดอาการตรงนี้ก็เลยไม่ได้ส่งลงสนามนะครับในนัดแรกซึ่งแน่นอนล่ะครับเจ้าตัวเองถึงแม้ว่าจะมีอาการเล็กน้อยเขาบอกเขาไหวพร้อมที่จะลงแต่ว่าอิชิอิเนี่ยบอกว่าใจเย็นใจเย็นนะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าในการที่จะส่งลงท้ายครึ่งหลังเนี่ยมันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับแท็กติกในการเจอกับสปป.ลาวเราก็จะโฟกัสไปที่การเตรียมทีมมากกว่านะก็ไม่ได้มองหรอกว่าลาวจะเป็นใครยังไงมาแทนเยเมนเป้าหมายสำคัญที่สุดของอิชิอิก็คือการทดลองของเขาเองนั่นแหละครับแล้วก็ลองนักเตะใหม่ๆสำหรับเกมที่ผ่านมาเจอกับเลบานอนเนี่ยอิชิอิก็บอกนะครับว่าเราใช้เวลานานเกินไปกว่าจะทำให้เกมเป็นของเรากว่าจะครองเกมได้อะนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องครองเกมให้เร็วที่สุดก็อยากให้นักเตะพยายามแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาส่วนจำนวนแฟนบอลในเกมแรกเนี่ยอาจจะเข้ามาน้อยอิชิก็บอกว่าอยากให้เกมนี้เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับอีกคนหนึ่งของทีมชาติไทยนะฮะนั่นก็คือทางวันชัยจารุนงครานเนี่ยบอกว่าบรรยากาศในทีมดีมาก ในทุกคนในทีมก็อยากจะทำผลงานให้ได้ดีนะครับแล้วก็เชื่อว่าเราดีพอที่จะคว้าชัยชนะในเกมนี้แน่นอนครับว่าถ้าได้ลงสนามก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับส่วนทีมชาติลาวเนี่ยโอ้โหมุมมองเขาชัดเจนนะเขายกไทยเป็นพี่ใหญ่นะครับสปป.ลาวบอกว่าก่อนอื่นเลยขอบคุณไทยนะฮะที่เชิญมาเตะสำหรับผมเนี่ยทีมชาติไทยคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเฮดโค้ชเขาเป็นชาวเกาหลีนะพูดแบบนี้ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งมาคุมทีมได้แป๊บเดียวสองเดือนถือว่าเป็นระยะเวลาไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่และในแคมป์นี้เนี่ยมีเวลาซ้อมสิบสองวันพยายามดึงศักยภาพนักเตะให้ได้มากที่สุดผมเองก็ได้ศึกษาการทำทีมของอิชิอินับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมชาติก็ได้เห็นนะครับว่ามีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลายซับซ้อนพอสมควรแน่นอนว่าไทยคือเจ้าอาเซียนนี่เขายกให้เราตลอดนะเราคาดหวังว่าจะได้เจอกับทีมที่แข็งแกร่งและเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งนักเตะเขาเนี่ยอย่างบุญพจันทร์เนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าพร้อมและก็จะเล่นกับทีมชาติไทยรู้ว่าเจ๋งนะฮะแต่ว่านั่นแหละครับพยายามที่จะเอาให้ได้มากที่สุดจากเกมนี้นี่ถือว่าเป็นรอบ สิบสี่ ปีนะที่ทีมชุดใหญ่เนี่ยเคยพบกันนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยย้อนไปปี สองพันสิบ ก็นั่นแหละฮะ สิบสี่ ปีพอดีจบลงที่สกอร์ สองสอง และถ้าหากว่าลาวเนี่ยเคยชนะไทยไหมเคยนะตอนปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับล่าสุดเลยใน Kings Cup ก็ชนะเราไป สี่สาม นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับตัวหลักๆที่คาดว่าน่าจะลงในวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าผู้รักษาประตูเปลี่ยนแน่ครับแต่ว่าเปลี่ยนใครอะครับจากสรานนท์น่าจะใช้เป็นกรกฎก่อนนะครับก็เป็นพระอันดับไล่มาเลยนะครับขณะที่แนวรับสี่คนครับทางซ้ายเนี่ยเป็นคิวของวันชัยแล้วนะครับวันชัยจารุนงครานเนี่ยได้ลงแน่นะครับออกสตาร์ทครับขณะที่ทางด้านขวาตอนนี้นิโคลัสเจ็บไปก็พี่รับสัมปทานไปนิติพงษ์เสลานนท์ครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเรายังไม่ได้เห็นสุพันธ์ทองส่งนะครับกับพรรษานะครับก็จะจับคู่กันนะแผงหลังไม่น่าจะหนีจากนี้อยู่แล้วนะครับขณะที่ตรงกลางเนี่ยก็จะมีกัปตันทีมพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับหน้าที่จะได้ออกสตาร์ทควบคุมในแผงมิดฟิลด์นะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าตรงกลางเนี่ยก็เรียกเข้ามาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีวิลเลียมไวเดเชอร์นะครับที่คาดว่าน่าจะถูกลงสนามเป็นตัวจริงนะฮะหรืออีกคนหนึ่งไม่แน่ออกสตาร์ทเลยก็ได้นะครับเอาทางพีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยออกก่อนนะครับแล้วให้โอกาสแบบจัดเต็มก็คือเสกสรรใช้เลยนะครับส่วนกลางรุกเนี่ยเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาครับที่คอยปั้นเกมสร้างเกมหาโอกาสนะครับทางด้านซ้ายจะเป็นชิดสนุพงษ์โชติครับแล้วก็ทางขวานี่เป็นสุพนัทเหมือนตาทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยสร้างมิติในเกมรุกได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป้าเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายเพราะว่าชุดนี้เนี่ยเรียกข้างหน้ามาแค่สองคนเท่านั้นก็ไม่ธีรศักดิ์ก็ต้องเป็นสุพนัทแล้วก็จะวนไปอาจจะเป็นรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกยืนออกมาทางด้านขวาอันนี้ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือส่วนของทีมชาติไทยนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วเกมนี้อยู่ที่รูปแบบกับทรงการเล่นจะดีแค่ไหน ส่วนอินโดนีเซียในฟุตบอลโลกกันบ้างดีกว่านะล่าสุดเลยเนี่ยหลังจากแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์สี่ เนี่ยมันเหมือนโลกทั้งใบมันแตกสลายออกไปนะครับชินไตยังครับรับอินโดนีเซียโอกาสไปต่อในบอลโลกครั้งนี้เนี่ยมันริบหรี่แสงมันเบาเหลือเกินหลังจากเล่นไปครึ่งทางเนี่ยอยู่บ๊วยของกลุ่มนะเอออยู่ในอันดับสุดท้ายและมีแค่สามแต้มเท่านั้นนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามกลุ่ม C นะครับทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเหลืออีกห้านัดนะครับแล้วก็จะเล่นกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับ ชินไตยังครับเขาบอกว่าดูแล้วเนี่ยโอกาสต้องยอมรับจริงๆว่ายากถ้าจะเข้าไปอัตโนมัติเลยเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นอันดับสามหรืออันดับสี่เนี่ย มันก็ยากอยู่ดีแต่คิดว่ามันไม่รู้ไงไม่สามารถการันตีผลงานได้แต่เขาบอกว่าเขาอยากลองโอ้โหอย่างนี้ก็ได้นะครับแน่นอนว่ามันมีความกดดันเพราะว่าเป็นตำแหน่งโค้ชอย่างไรก็ตามจะสู้ให้ได้เต็มที่ที่สุดขณะเดียวกันนะนักฟุตบอลเนี่ยหลังจากแพ้มาเนี่ยก็ตัดพ้อเหมือนกันนะอย่างจัสติน ฮุบเนอร์เนี่ยบอกว่าระวังคนที่หายไปเมื่อคุณพลาดนะพอแพ้นี่ก็พลาดหายไปหมดเลยนะครับแถมยังมาด่ามาต่อว่าอีกแต่ว่าสุดท้ายไอ้คนพวกนี้แหละมันก็จะปรากฏตัวมาวันที่พวกเราชนะหรือว่าปรากฏตัวขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณเขาบอกว่าระวังคนแบบนี้ไว้แพ้หนีชนะมาหานะครับ <laughs> เอออ้าวตัดพ้อเลยนะครับส่วนประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโด พี เอส เอส ไอ หรือว่าเอริกโทเยียเนี่ยนะครับที่ดึงตัวลูกครึ่งหรือว่าตัวโอนมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยล่าสุดครับ โอนเพิ่มอีกแล้วต้องบอกว่าโอนเพิ่มอีกแล้วนะครับเพราะว่ามีการติดต่อเอาไว้แล้วนั่นก็คือผู้เล่นของอุเทรคนะครับตอนนี้เนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยแผนของเขาเนี่ยก็คือดึงผู้เล่นที่อยู่ในยุโรปเนี่ยมาช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะส่วนจะทำได้หรือทำไม่ได้นั่นก็ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันแต่ที่สำคัญตอนนี้ครับมาแล้วนะครับนั่นก็คือทางโอเล่โรเมนี่กองหน้าในฝันที่ทีมชาติอินโดนีเซียตามหาเล่นอยู่กับอูเทรคนะครับแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะมีแนวโน้มว่าโอเล่โรเมนี่เนี่ยจะสามารถมาช่วยอินโดได้ทันนะครับในช่วง FIFA Matchday ในเดือนมีนาคมโดยถือว่าเป็นกระบวนการโอนสัญชาติของเขาดำเนินการไปอย่างรวดเร็วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกมฟุตบอลโลกครึ่งทางแล้วก็อยากจะให้ได้มาให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ส่วนคอมเมนต์จากแฟนบอลก็มีเหมือนกันหลังจากอินโดเนี่ยสามารถเก็บไปได้เพียงแค่สามแต้มเท่านั้นหลังจากผ่านมาห้านัดนะครับนั่นหมายความว่ายังไม่ชนะใครเลยเป็นทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครเลยในสายนี้นั่นเองนะครับแฟนๆบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดไว้หรอกถึงจะโอนมานะเออถ้าให้โควต้าเอเชียสักยี่สิบทีมเนี่ยเออค่อยลุ้นหน่อยนะครับอีกคอมเมนต์บอกว่าอุตส่าห์ไปเอามาเป็นสิบตัวสุดท้ายนะครับมาเอาแชมป์อาเซียนก่อน <laughs> โอ้โหเจ็บอันนี้นะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ากุนซือเวลาโทษนักเตะอย่างพี่ชินนี่แหม่มันไม่โอเคเลยนะเออสรุปเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยคู่ควรกับการทำทีมชาตินะครับอีกท่านก็บอกว่าการเอ่อตั้งแต่เริ่มผ่านเข้ารอบนั่นแหละนะครับ ถ้ามันทำง่ายๆทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีคงไม่ต้องส่งตัวไปเล่นที่ยุโรปแล้วนะครับอีกท่านก็บอกว่าถ้าใช้นักเตะตัวเดิมๆอินโดแท้ๆถึงจะตกรอบแต่ก็อาจจะภูมิใจก็ได้นะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมนะครับติดตามมาได้โดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ